150 บาท KR448 ไมโครโฟน เฮ้ย R448 150 บาท แล้วอาจารย์หมออ่ะหมอพีอ่ะอายุ50กว่าโทรมาร้องไห้2 วันแล้วอ่ะ โทรมาร้องไห้ปล่อยโฮ2 วันแล้วอ่ะถามกูว่า ลูกเขาอ่ะต้องออกจากนานาชาติ